นี่เราก็ใช้ 4G ทำไมเน็ตเราไม่แรงเหมือนของเธออะ
ก็เราใช้ 4G พัทไง
เพราะ 4G Plus จาก truemoveh เป็น 4G ที่ให้บริการอยู่บนเครือข่ายที่มีคลื่นมากที่สุด แต่อีกเหตุผลหนึ่งที่เราเล่นเน็ตได้เร็วต่างกัน ก็เพราะคุณสมบัติของมือถือแต่ละรุ่นไม่เท่ากันนะคะ บางรุ่นมีความสามารถรับส่งสัญญาณได้ในเวลาเดียวกันทีละ 1 คลื่น 2 คลื่น หรือสูงสุดถึง 3 คลื่นทำให้คุณใช้ 4G Plus ได้แรงเต็มประสิทธิภาพสูงสุด ซึ่งไม่ว่าเครื่องรุ่นไหนก็สามารถใช้ truemoveh ได้ เพราะเรามีครบทุกคลื่นให้คุณโทรชัดเน็ตแรง คุณสามารถตรวจสอบได้ว่ามือถือและซิมของคุณรองรับ 4G หรือไม่ เพียงกดดอกจัน 440 สี่เหลี่ยมแล้วโทรออก ไม่เสียค่าบริการใด ๆ นะคะ
แต่เน็ตหมดก็ต้องติด FUP ทำไมต้องมี FUP ด้วยล่ะครับ
ลองจินตนาการนะคะว่าถ้า 4G เป็นทางด่วนที่ใช้สัญจรเพื่อความรวดเร็ว ที่ใครจะขับรถขึ้นมาก็ได้ ไม่ต้องจ่ายเงิน บางคนใช้งานปกติ บางคนใช้งานน้อย บางคนใช้งานหนักมากหรือมากที่สุด ขึ้นทางด่วนแบบไม่มีลิมิต สุดท้ายบนทางด่วนรถก็ติด การใช้ 4G ก็เช่นเดียวกันนะคะ ทั่วโลกจึงออกนโยบาย Fair Usage Policy เพื่อควบคุมการใช้สัญญาณมือถือให้ยุติธรรม หากสงสัยว่าเครื่องไหนแพ็กเกจใดเหมาะกับรูปแบบการใช้งานของคุณ ก็สอบถามข้อมูลได้ที่ True Shop ตัวแทนจำหน่ายทั่วประเทศ หรือโทร 1331 นะคะ เลือก 4G Plus 4G ที่ดีที่สุดจาก truemoveh เพื่อชีวิตที่สุดกว่า